สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา พระขุนแผนนะครับในช่วงยุคนี้นะครับจะมีอะไร โด่งดังไปกว่าพระขุนแผนนะครับก็ สำหรับ เรื่องตำนานพื้นบ้านขุนช้างขุนแผนก็มีกันมานานนะครับสำหรับพระขุนแผนเนี่ยจริงๆก็ ก็เป็นตำนานของพระกุนะครับซึ่งเหมือนกับว่าในยุคนั้น คนที่ ไปจีบลูกสาวบ้านต่างบ้านต่างเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมักจะโดนไม้ตะพดกันนะครับก็ระหว่างทางก็เลย เดินผ่าน วัดวัดหนึ่งนะครับซึ่งมีพระกุขุดมากองไว้นี่คือตำนานนะครับเขาเล่ากันนะครับแล้วก็ เลยแบบอาราธนาติดตัวไปแล้วปรากฏว่าโดนไม้ตะพดตีหัวไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เข้านะครับมีความเหนียวศักดิ์สิทธิ์ ก็เลย คนที่จะไปจีบหญิงก็เลยมักจะพกไปนี่เป็นตำนานนะครับผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับแล้วก็ คนก็เลยเรียกติดปากว่าเป็นพระขุนแผนแต่จริงๆคือ ประสบการณ์ท่านคือแบบเน้นความเหนียวความอะไรเงี้ยครับแต่ไม่พูดถึงพระกุขุนแผนนะครับพระขุนแผนกุบ้านกลางนะครับแต่ว่าทีนี้มาถึงองค์พระอันนี้ดีกว่านะครับสำหรับ ที่เห็นพระดินเผาองค์นี้นะครับอันนี้คือมาพร้อมซองเดิมๆตอนที่แจกเลยนะครับก็คือ อ่าอันนี้เนี่ยเป็นพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็กนะครับ ของเป็นรุ่นยุทธหัตถี สี่หนึ่งสี่ สี่ร้อยสิบสี่ ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะเรียกกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ถูกมองข้ามกันมานานนะครับเพราะว่า จำนวนสร้างที่เยอะแล้วก็ เหมือนกับ พระดูเห็นบ่อยนะครับดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะ หลงลืมไปนะครับอันนี้คือซองแบบเดิมๆที่เขาแจกกันเลยนะครับนี่ลักษณะนี้ นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระคาถานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จริงๆแล้วเนี่ย พระรุ่นนี้มีประวัติการสร้างความเป็นมาอย่างไงนะครับสำหรับ พระขุนแผนทรงพลเล็กนะครับวงเล็บรุ่นแรกเนี่ยนะครับ ยุทธหัตถีสี่ร้อยสิบสี่นะครับหรือสี่หนึ่งสี่นะครับ ก็สำหรับความเป็นมานะครับอันนี้ผมขออนุญาตอ่านให้ฟังเนาะมันมันค่อนข้างยาว นะครับ พระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็กนะครับในวงเล็บรุ่นแรก ยุทธหัตถีสี่ร้อยสิบสี่หรือสี่หนึ่งสี่ก็ได้ครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก็ จัดสร้างโดยนายทรงพลทิมาศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มวลสารมหามงคลก็จะมีดินมหามงคลจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สระแก้วสระคาสระยมนาสระเกต กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับแล้วก็กรุวัดบ้านกลางนะครับ แล้วก็ข้อสองเนี่ยครับก็จะมีแผ่นทองคำเปลวจากองค์หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลยก์นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และองค์และองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี สามนี่เป็นชิ้นส่วนพระกรุวัดบ้านกร่างนะครับ พระกรุถ้ำเสือ พระกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ กรุวัดพระรูป มวลสารพระหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันและอีกหลายๆอย่างนะครับ รวมกันนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ ก็เพื่อให้ประชาชนและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนะครับ ได้บูชาพกพาอาราธนาพระขุนแผนทรงพลเล็กรุ่นแรก รุ่นยุทธหัตถี สี่หนึ่งสี่ ติดตัวไว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ และครอบครัวพร้อมกระทั่งคนใกล้ชิด โดยรายได้จากการบูชาวัตถุมงคลในครั้งนี้ส่วนหนึ่งนะครับ จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนการจัดงาน สุพรรณบุรีเกม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อีกส่วนหนึ่ง นายทรงพลที่มาศาสตร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจัดมอบรายได้และ พระขุนแผนทรงพลเล็กรุ่นแรกในวงเล็บยุทธหัตถี สี่หนึ่งสี่ จำนวนหนึ่งเพื่อมอบให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงของประเทศชาติณ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้เพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วก็มีสโลแกนว่ารักสุพรรณสร้างสุพรรณสนับสนุนสุพรรณบุรีเกม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยก็เป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุพรรณบุรี ในการจัดสร้างพระขุนแผนทรงพลเล็กรุ่นแรกยุทธหัตถี สี่หนึ่งสี่ นะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศนั่งปกภาวนาและบริกรรมพระคาถาณมณฑลพิธีอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี พิธีเนี่ยจัดสร้างขึ้นใน พิธีเนี่ย พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ โดยมีคณาจารย์มากมายนะครับ ก็มียกตัวอย่างเช่นหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อขาววัดสาวชะโงก พระครูธรรมรักษานะครับ หรือหลวงพ่อโคชสาร สุพรรณบุรีนะครับ พระอาจารย์ไพโรจน์วัดห้วยมงคล พระครูประหลัดวรการวัด หนามแดง พระครูภาวนาโสพลวัดป่าธรรมโสพล หลวงพ่อจรวัดบุญญฤทธิ์นะครับ พระอาจารย์เสนีวัดบางปรง พระอาจารย์วิเชียร วัดไซทอง หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ นะครับ หลวงพระอาจารย์มหา พระอาจารย์วิบูลย์วัดบางพลีใหญ่ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ แล้วก็ พระธรรมมหาวีรานุวัตรวัดป่าเลไลนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับแล้วก็เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพนะครับเป็นประธานดับเทียนชัย ก็เห็นว่าทั้งมวลสารก็ดีนะครับครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกก็ไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้เรามาดูที่องค์พระกันดีกว่านะครับ นี่ครับซองเดิมๆนะครับเป็นซองกาวแบบเหมือนซองใส่ซีดีในยุคผมตอนสมัยเด็กๆเลยนะครับ ก็ไม่เด็กนะตอนสมัยผมเรียนมหาลัย <laughs> ผมบอกอายุเลย นี่ครับมาดู อะไรก่อนดีดูใบก่อนดีกว่า <laughs> ใบนี้ครับวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนยุทธหัตถีนะครับก็คือสุพรรณนะครับแล้วก็เป็นรูปพระนะครับ พระขุนแผนทรงพลเล็กนะครับ ซึ่งพระขุนแผนทรงพลเล็กเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยก็ราคาแบบ หลัก แสนนะครับถ้าสวยๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าหย่อนสวยแบบสึกมากๆถึงจะลงมาหลักหมื่นนะครับ แล้วก็มีบทสวดนะครับนะโมสามจบนะครับ สวด บูชาพระรัตนตรัยนะครับ นี่ นะครับเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่มีใครไม่มีคาถาไหน ศักดิ์สิทธิ์กว่านี้แล้วครับก็คือการบูชาพระรัตนตรัยนะครับ องค์พระนี่ก็เป็น พิมพ์ทรงพระขุนแผนทรงพลเล็กนะครับเนื้อดินเผานะครับ ชื่อด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่า นะครับจะมีโค้ดอยู่นะครับ สี่ร้อยสิบสี่นะครับหรือว่าสี่หนึ่งสี่นะครับ ซูมไปใกล้ๆเนาะ ชุบ นี่ครับ สี่หนึ่งสี่ นี่ นะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยก็ผสมมวลสารเก่าจริงๆพิมพ์ทรงก่อนนะพิมพ์ทรงผมว่าสวยงามนะ แล้วเนื้อเนี่ยมีมวลสารเก่าเยอะมากนะครับ มวลสารพระกุ เนื้อก็เลยออกมาออกใกล้เคียงกับพระกุโซนสุพรรณนะครับ เพียงแต่ว่าอายุยังไม่ถึงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า เนื้อแบบนี้นี่ได้เลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นองค์ที่ใช้จัดๆเหมือนกันนะอยากเห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อืมแต่ในเนื้อก็มองเห็นว่ามีเม็ดเม็ดมวลสารนี้แยกอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นมีก้อนผงก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปนๆอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกก็แบบ หลายๆองค์ก็ ไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยด้านหลังนี่เห็นชัดเลยว่ามีมวลสารอื่นๆแทรกอยู่นะครับ ก็มาดูที่เลขนะครับนี่ โค้ดสี่หนึ่งสี่นี่ครับ ปัจจุบันราคายัง หลักร้อยกว่าบาทนะครับสมัยก่อนนี่ หนักกว่านี้ครับสมัยก่อนนี่ อยู่ในเขี่ยกองสิบบาทสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ขยับมาเป็นร้อยกว่าบาทแล้วก็ ถ้าเทียบ ราคาที่เติบโตขึ้นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะถ้าไม่ได้มองมูลค่านะครับหมายถึงว่ามองว่าเติบโตขึ้นก็จาก สมัยก่อนเขี่ยกองสามสิบบาทตอนนี้ก็ร้อยแปดสิบกับสองร้อยอะไรประมาณนี้นะครับณปีกลางปีสี่หกนี่นะครับพอเทียบกลางปีหกสี่เนี่ยกลางปีหกสี่ก็ก็ประมาณสองร้อยบาทแล้วกันนะประมาณสองร้อยบาทปัดขึ้นแล้วกัน จากสามสิบมาสองร้อยก็ก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบจะไม่ใช่เกือบจะร้อยเกือบจะสิบเท่าเหมือนกันนะ ก็ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะถ้าใครแบบเหมาเก็บไว้เยอะๆตอนนั้นนะครับสำหรับพระ เครื่อง รุ่นนี้นะครับเป็นแผนทรงพลเล็กปีสี่หนึ่งสี่นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพระราคาถูกแล้วก็ถ้าใครหาพระขุนแผนพระกรุขุนแผนบ้านกลางไม่ได้นะเพราะเนื่องจากราคาตอนนี้สูงขึ้นไปเยอะมากแล้วนะครับก็ผมแนะนำพระขุนแผนทรงพลเล็กนะครับสี่หนึ่งสี่รุ่นนี้ยังไม่แพงแล้วก็มวลสารก็ดีมากแถมครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกก็ไม่ธรรมดานะครับหลายๆองค์ก็ วัตถุมงคลท่านก็ก็แพงไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็มีเยอะมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมสำหรับพระเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับหากท่านใดชอบใจก็รบกวนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ